สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกับพี่จิ๊กอีกแล้วนะ แต่เดี๋ยวนะก่อนอื่นนะคะ ขอพี่จิ๊กแชร์ตัวเองก่อน ขอแชร์กับของสักครู่ด้วยค่ะ มา <coughs> ขอโทษค่ะ แชร์ตัวเองเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มานะคะ เรียกพลังกันก่อนนะคะ มาเรียกองค์กันสักครู่
New Gen สี่สิบ Plus เดินนิดเดียวก็เหนื่อยแล้ว ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ เสริมด้วยโปรตีเน็ก
มีโฆษณาด้วย เฮ้
ทำอะไรก็ดีไปหมด ชีวิตก็เลยสด
เรียกพลังให้กับตัวเองนะคะ ในทุกๆเช้านะคะ วันนี้ใครยิ้มหรือยัง ยิ้มให้ตัวเองหรือยังนะคะ หัวเราะหรือยัง มีความสุขให้กับตัวเองหรือยังนะคะ ใส่พลังให้กับตัวเองด้วยนะในตอนเช้านะคะ เพื่อเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ทำถูกวิธีแบบมี อี คิว ละง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาดู
ขอให้รวยเงิน
เฮ้
ขอให้รวยงาน
จ้า
ขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย ขอให้รวย
วันนี้นะคะกับหัวข้อนะคะ จักรวาลชอบให้เราทำแบบนี้ มันเป็นยังไง เดี๋ยวสักครู่มาฟังกัน
มีสุขนักหนาด้วยการลุกขึ้นมา
เบิกบานแป๊บนึง
ให้ตัวเอง
ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่าง มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจเอาร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็ง อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุราเบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง เดี๋ยวจบเพลงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน แป๊บหนึ่งหน้า
ไม่มีใดขวางคนกำลัง
อย่าฝ่าวนะสูอย่าฝ่าว
ดีไปหมด
สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจแล้วร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่าง
มาถูกทาง
<coughs> โอ้ขอโทษค่ะเป็นอะไรไม่รู้ตอนเช้าๆ
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจแล้วร้องไห้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็ง
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
เฮ้
แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขาอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา โอ้โห ขอบคุณเพลงเพราะๆจากแม่ครูสิตา อ้าว <coughs> โอ๊ยเป็นอะไรเนี่ย อะไรติดคอ ความรักติดคอ <laughs> วาซ่านก็พูดกันไป เออ นะ ขอจัดผม หัวฟู หัวฟู ขอจัดผมนิดนึงนะคะ ขอจัดผมนิดนึง อ่ะ อย่างเป็นทางการ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่จิ๊กนะคะ วันนี้ที่หน้าเพจนะคะ มาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนก่อนไปทำงานนะคะ โอ้โห นะคะ ร้อนแต่เช้า เรียกองค์เรียกพลังให้กับตัวเองนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่นะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ โมโหหงุดหงิดอารมณ์เสียแต่เช้านะคะ ถ้าคุณนะคะ ตื่นขึ้นมาด้วยอารมณ์แบบไหนนะคะ คุณรู้ไหมวันทั้งวันของคุณนะคะ มันจะเป็นแบบนั้น ถ้าคุณอยากให้วันทั้งวันของคุณ มันเป็นวันที่ดี มันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมนะคะ ให้คุณนะคะ ยิ้มให้กับตัวเอง หัวเราะนะคะ มีความสุข มองทุกๆอย่างเป็นด้านดี บางคนอาจจะบอกว่าบ้าหรือเปล่าใครจะทำได้นะคะ ก็ถ้าอยากมีชีวิตที่นะคะ อมทุกข์อมโศกอมโรคอมภัย ก็ทำต่อไป แต่ถ้าอยากให้ชีวิตดีมีความสุขนะคะ แค่เรายิ้ม แค่เราให้ความสุขกับตัวเอง สิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ เข้าเรื่องไหม เกี่ยวกับอะไรนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อไหมเนี่ย ก็ไม่เกี่ยวนะคะ แต่อยากจะ คืออยากจะให้นะคะ คืออยากจะให้จริงๆนะคะ วันนี้กับหัวข้อ หัวข้ออีหยังเนาะบัดที่นี่ โอ้ จักรวาลชอบให้เราทำแบบนี้ ทำไมถึงบอกว่าจักรวาลชอบให้เราทำแบบนี้ แล้วจักรวาลคืออะไร แล้วชอบให้เราทำแบบไหนนะคะ คุณนะคะ หรือใครหลายๆคนนะคะ ที่ ที่เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะ เขาจะรู้ว่านะคะ จักรวาลนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนะคะ เขานะคะ จะชอบให้เราเป็นคนดี มองทุกอย่างเป็นแง่เป็นแง่ดี เป็นด้านบวกนะคะ จักรวาลนะคะ จะทำงานให้เราก็ต่อเมื่อเรานะคะ ให้คุณค่ากับผู้คน ชอบสร้างสิ่งดีๆให้กับผู้คน เป็นผู้ให้นะคะ จักรวาลชอบให้เราเป็นผู้ให้ บางคนอาจจะบอกว่ามึงพูดอะไรเกี่ยวกับกฎจักรวาล กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ก็คือกฎชนิดหนึ่งนะคะ ของจักรวาลนี้นะคะ ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่นะคะยังไม่รู้ว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันคืออะไร ให้คุณไป search นะคะคำว่านิวรอนนะคะ เป็นภาพยนตร์เป็นเป็นคลิปนะคะนิวรอนที่พูดเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไว้อย่างนะคะชัดเจนมากๆนะคะ คุณดูแล้วคุณจะเข้าใจทันทีนะคะ หรือให้คุณไปดูภาพยนตร์ The Secret นะคะ ที่พูดเกี่ยวกับกฎจักรวาลนี้นะคะว่าถ้าคุณทำแบบไหน ถ้าคุณอยากมีชีวิตแบบไหน ให้คุณจงทำแบบนั้นนะคะ คุณให้อะไรออกไป คุณส่งอะไรออกไปนะคะ ซ้ำๆบ่อยๆ ด้วยความรู้สึก คุณกำลังดึงดูดหรือเชื้อเชิญสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่แย่หรือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ คุณกำลังสร้างมันให้เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณกำลังดึงดูดมันเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วในวันนี้จักรวาลนะคะ ชอบให้เราทำอะไรล่ะ จักรวาลนะคะ ก็ชอบให้เรานะคะ เป็นผู้ให้ คุณรู้ไหมว่าก่อนที่เราจะได้อะไรกลับมานะคะ เราต้องให้ออกไปก่อนนะคะ คุณนะคะเป็นผู้ให้หรือยังนะคะ ในวันนี้เช็คจิตตัวเองซิในการที่จะทำอะไรหรือลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างนะคะ คุณเช็คจิตว่าคุณให้หรือคุณเอา อย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ เวลาที่คุณโพสต์อะไรออกไปนะคะ เวลาที่คุณจะโพสต์ขายสินค้านะคะ คุณเช็คจิตตัวเองหรือยังว่า คุณให้หรือคุณเอา ถ้าให้มันเป็นยังไง ถ้าให้ก็คือนะคะ เวลาที่คุณก่อนที่คุณจะกดโพสต์นะคะ สินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่คุณนะคะ ตั้งจิตว่าขอให้โพสต์นี้ไปช่วยเหลือผู้คนที่เขามีปัญหา เช่นถ้าคุณนะคะทำเกี่ยวกับครีมนะคะ ครีมที่มันทำให้หน้าขาวใสนะคะ คุณก็บอกว่าขอให้โพสต์นี้ของฉัน ครีมของฉันไปช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าของทุกทุกคนที่เขามีปัญหา ให้เขามีใบหน้าที่สวยสดใสอ่อนเยาว์เต่งตึง ขอให้เขามีความสุข ใครขายก็ขอให้เขาขายดีขายหมดผลิตแทบไม่ทัน อันนี้คือจิตของผู้ให้ คุณตั้งจิตแบบนี้ออกไป คุณรู้ไหมคะ เมื่อไหร่ที่คุณให้ออกไป คุณไม่ได้หวังที่จะเอานะคะ ลูกค้าหรือนะคะ คนที่คุณไม่คิดว่าจะมาสนับสนุนคุณ คุณจะได้รับการสนับสนุน จะมีคนซื้อกับคุณ อย่างที่คุณไม่คาดคิดนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีจิตที่จะเอาคุณนะคะ โพสต์สินค้าออกไป คุณบอกว่า โอ้ย โพสต์นี้ของฉันนะ ต้องมีคนมาซื้อแน่นอน อุ๊ย ฉันต้องได้กำไรเยอะแน่เลย อุ๊ย คอยดูนะ ต้องมีคนมาซื้อกับฉัน ฉันก็จะรวยจากนี่แหละ การทำออนไลน์นี่แหละ คุณรู้ไหม ถ้าคุณตั้งจิตแบบนี้ ถ้าคุณโพสต์ออกไปด้วยจิตแบบนี้นะคะ คุณจะไม่มีวันขายได้ ต่อให้คุณนะคะ โพสต์เป็นร้อยร้อยโพสต์ คุณก็จะไม่มีสิทธิ์ได้นะคะ คุณก็จะไม่มีทางขายได้นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณนะคะ ตั้งจิตหรือวางจิตนะคะ ด้วยการช่วยผู้คนด้วยการให้จริงๆนะคะ นั่นแหละสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมานะคะ คุณ คือคุณไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องคาดหวังนะ เวลาที่คุณวางจิตแล้วว่า เออ ฉันต้องการช่วยคน ฉันแชร์ออกไป ฉันโพสต์ออกไปเนี่ย ฉันต้องการช่วยคนนะ แต่เมื่อคุณโพสต์ออกไปแล้ว ถ้าคุณมามัวสงสัยว่า เฮ้ย ฉันให้ออกไปแล้ว จักรวาลต้องตอบแทนฉันแน่เลย จักรวาลต้องพาคนมาสนับสนุน จักรวาลต้องพาลูกค้ามาหาฉันมากแน่นอนเลย เฮ้ย ไปดูซิ มีคนกดมาสนใจหรือยังอันนี้คุณก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะอะไร เพราะจิตคุณมันแลบ มันยังมีเขาเรียกอะไร ความอยากอยู่นะคะ คุณให้ด้วยใจไม่บริสุทธิ์ คุณยังลังเล คุณยังรอคอย คุณยังสงสัยว่าสิ่งที่คุณส่งออกไปให้น่ะ เดี๋ยวนะคะ มันจะกลับมาในรูปเงิน มันจะกลับมานะคะ ในรูปของลูกค้าที่มานะคะ สั่งสินค้าคุณเยอะๆถ้าเป็นแบบนี้บอกเลยนะคะว่าคุณก็จะไม่ได้เหมือนกันนะคะ จิตให้ก็คือให้ ให้ด้วยความบริสุทธิ์ ให้ด้วยความจริงใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะโพสต์อะไรไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องลังเล และไม่ต้องสงสัยว่าเมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่จักรวาลจะส่งให้กับคุณนะคะ จักรวาลนะคะ ทำงานเที่ยงตรงเสมอ เมื่อคุณให้นะคะ ยังไงคุณก็ได้กลับมา แต่อย่ารอคอย แต่อย่าสงสัย แต่อย่านะคะ คาดหวัง นะจักรวาลเขาชอบแบบนี้แหละเขาชอบให้เราเป็นคนดีเขาชอบให้เราเป็นผู้ให้นะคะหรือเวลาที่คุณจะแชร์อะไรก็แล้วแต่นะคะคุณนะคะก็แชร์นะคะด้วยจิตของผู้ให้ขอให้คลิปนี้ขอให้นะคะสิ่งที่ฉันแชร์ออกไปไปช่วยเหลือผู้คนให้เขามีความสุขให้เขาพบทางออกของชีวิตให้เขาขายดีขายดีขอขอให้เขามีชีวิตที่ยอดเยี่ยมสิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีคุณอธิษฐานจิตแบ่งปันส่งออกไปนะคะแล้วจักรวาลนะคะเขานะคะจะมอบสิ่งดีๆให้กับเราตอบกลับมาเมื่อเราคู่ควร คุณฟังดีๆนะเมื่อเราคู่ควรเราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรแต่เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนาไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งไหนถ้ามันไม่คู่ควรคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้นะคะทำยังไงถึงจะคู่ควรคุณก็ต้องให้มากพอให้ให้ให้และให้นะคะวางจิตในการให้วางจิตในการช่วยเหลือวางจิตของผู้ให้นะคะนี่แหละอ่ะวันนี้มาสั้นๆนะพี่จิ๊กจะไปทำงานแล้วนะได้เวลาไปทำงานแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่มาดูขอบคุณทุกคนที่มาย้อนหลังนะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะโอกาสหน้าวันพรุ่งนี้มีอะไรมามาส่งต่อเดี๋ยวเจอกันนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ